ไม่เอา ผมไม่อยากเป็นเภสัชกรอะไรนั่นแล้ว เดี๋ยวเถอะ หยุดเลยนะ ไอ้เด็กเหลือขอ จ้างให้ก็ไม่หยุดหรอก เจ้าอาจารย์บ้า ลิส ลิฟ นะ ตอนที่2ของขวัญจากอาจารย์ มีอะไรเหรอคะคุณลิส เฮ้ ขอโทษขอโทษครับ พอดีว่ากำลังคิดอะไรอยู่นิดหน่อย ไม่ต้องขอโทษก็ได้ขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ว่าแต่ทำไมถึงตามหาอาจารย์ของผมเหรอครับ จริงๆแล้ว กรุณารอสักครู่นะคะคุณหนู ฉันยังไม่ เชื่อใจคนคนนี้ เชิญคนที่ไม่มี เชิญคนที่หัวไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนี้มาเป็น ขัด องครักษ์จะดีเหรอคะ มันอันตรายเกินไปนะคะ มันเสียมารยาทลิ ลิลิลิ ลินลิน ไม่มีทางไม่มี ทาง ไม่มีทางเป็นคนอื่นนอกจากคนนี้แล้วเหรอคะ เธอเองก็จะรู้สึกแล้วไม่ใช่เหรอคะ พลังนั้นที่สืบทอดมาจากเทพเภสัชกร แต่ว่า เอ ขอโทษครับ แต่เส้นทางมัน เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เป็นอะไรเปล่าคะคุณ กู โอ๊ย หนู อืออะ อุ๊ย นี่มันคิดใคร คือว่า คิดจะท่า อะไรเหรอของแกฮะ ฮะ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษ เมื่อกี้มันเป็นเหตุสุดวิสัย ไม่ต้องมาแกล้งเลยแก้ตัว เผยธาตุแท้ออกมาแล้วสินะ ไอ้เจ้าคนขี้กลาง ว่าแต่เชื่อใจไม่ได้จริงๆ คงต้องกลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้งแล้วตรวจสอบชาติกำเนิดของชายคนนี้ เรื่องพลังของเด็กคนนี้ ฉันขอรับรองได้เลยเอง คุณยาย ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ไม่จริงไม่จริง อย่าบอกนะว่าท่านยายคือ จอมป่าในตำนาน ที่ทำลายล้างกองทัพจอมมารรวมถึงท่านผู้กล้า ท่านเมลินคาร์เตอร์สินะ ไม่ใช่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอกเหรอจ้า เวทมนต์บินแบบเมื่อกี้นั่นเหรอ คือหลักฐานชัดเจน เป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้เจอตัว เป็นๆ เข้าใจแล้วสินะ คนที่ ลิลิธนั้นเป็นคนที่เชื่อใจได้ค่ะ แต่ต้องขอโทษด้วยนะท่านลีด แต่ว่าถ้าทำแบบเลี่ยงอย่างเมื่อก่อนแบบนี้อีกแล้วก็ไม่ยกโทษให้แน่ ไอ้เด็กขี้กาม ไม่ มันก็ไม่ใช่ความผิดของผมนี่นา รู้สึกโล่งใจเลยที่ไม่วิตกกังวลอะไร แต่ที่รู้เรื่องจากเจ้าบ้าพวกนั้นก็นึกว่าจะเป็นอะไรซะแล้ว ขอโทษครับที่ทำให้เป็นห่วง ถึงผมจะพยายามแล้ว แต่สุดท้ายก็เป็นเหมือนอาจารย์ไม่ได้ คงจะเจ็บปวดน่าดูสินะคุณยาย แต่ว่าอย่าเพิ่งดูแคลนตัวเองไป ลีดจังน่ะยังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ นี่มันเสื้อคลุมอาจารย์ ผมเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง ผมที่ถูกอาจารย์เก็บมาเลี้ยง ถูกเลี้ยงดูมาพร้อมกับดร.โอเนอร์ เคยคิดว่าเภสัชกรเป็นอาชีพที่ไม่เท่เอาซะเลย แต่ในตอนที่ได้เผยของอาจารย์ก็เกิดความหลงใหลขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้จริงๆแล้วยายถูกแซ่ไหว้เอามามอบให้ลีจังไปตอนที่เธอมีชื่อเสียง แต่สำหรับลีในตอนนี้แล้วนะ คิดว่าคงเป็นสิ่งที่จำเป็น ขอบคุณครับคุณยาย ถึงจะแค่คิดว่าสูญเสียทั้งหมดทุกอย่างไปแล้วก็เถอะ แต่ว่ายังเหลืออยู่สินะ ผมอาจจะทำให้พวกคุณยายเดือดร้อนก็ได้ แต่ผมมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนักผจญภัย เดินทางไปทั่วโลก ให้เหมือนอาจารย์ในสมัยยังเป็นหนุ่ม อยากมีประสบการณ์หลายๆอย่างในฐานะเภสัชกร จงใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการเถอะ เพราะนี่มันคือชีวิตของลีจังเราเองไง ส่วนนี่คือของขวัญอำลาจากยาย จ้ะ มีเงินใช้หรือเปล่า ยายเก็บไว้เพื่อเวลานี้โดยเฉพาะเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมจะพยายามหาด้วยตัวเองให้ได้เลยนะ นั่นแหละไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรา ก็ตามเถอะพยายามเถอะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนั้น เดี๋ยวยายจะจัดการเรื่องหมู่บ้านเอง หมายถึงอะไรอ่ะ ท่านลิฟาร่าท่านลิศ พวกเราใกล้จะออกจากหมู่บ้านแล้ว ตามที่ได้ยินนะ อย่าล่วง จากรถม้าซะล่ะ ครับ มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ ว้าว สุดยอดไปเลย การผจญภัยตอนนี้ของผมอะรู้สึกนั่น ดูนั่นดูนั่นสิครับ กิ้งก่าตัวเบ้อเริ่มเลย ข้างนอกหมู่บ้านมีกิ้งก่าแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่นะไม่นะมัน มังกรต่างหากแล้วเว้ย ฮะ ฮะ จงสลายไปนะไอ้คนที่ว่าเบา เบาปัญญาซะ เจ้าพวกมนุษย์ที่โง่ เขา กลัว กลัวมากเลยเรียก ราชามังกรว่ากิ้งก่านั่นสิ มังกรพูดภาษามนุษย์เป็นไปได้เหรอ ทำไม มังกรโบราณถึงมาอยู่ที่นี่ได้แบบนี้ได้เลยนะนี่มันสัตว์ประหลาดในตำนานเลยนะ ถ้าอย่างนั้น ไม่รอดแล้ว มันจบแล้วมันจบแล้ว ถึงกลายเป็นผุยผงหรือซ้ำหรือกันของข้าซะชีวิตของฉัน ทำไมถึงได้ ปรุงยา เสริมพลังกล้ามเนื้อ เอ๊ ผมจะปกป้องทุกคนเอง มัดยาสลบ พอได้ใส่เสื้อคลุมแล้วอาจารย์แล้วก็รู้สึกเหมือนเภสัชกรตัวเต็มตัวเลย ฮะ ไม่ มันจะไปมีเภสัชกรแบบหกได้ แบบแกได้ยังไงกันเล่า ว่าแต่เรื่องที่ขอลองคืออะไรเหรอครับ ว่าจะบอกรายละเอียดตอนไปถึงคฤหาสน์ แบบเรื่องที่เทพเภสัชกรเท่านั้นที่จะทำได้ ฉันมีคนที่อยากให้คุณลิสยังตรวจอาการค่ะ ก็จบไปแล้วก็สำหรับการที่เรามันนำมังงะนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ผมอาจจะเขาเรียกว่าพูด <laughs> ติดขัดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดี มันเป็นภาษา มัน เขาเรียกว่านะ มันเป็นภาษาของ มันเป็นมังงะ มันไม่ใช่อนิเมะนะครับ ก็ อาจจะมีติดขัดนิดนึงครับ ขออภัยด้วยครับ พอดีไม่ได้สปอยนานก็เลยกลับมาก็เลยอาจจะแบบบ้าๆบอๆอยู่นิดนึงครับ ก็ อาจจะมีตัวไอ้อันตัวอะไรที่เขาเรียกว่านะ ตัวละครอะไรมันก็อาจจะแบบสลับซับซ้อนอะไรนิดนึงนะครับ ก็ อาจจะ มีปัญหานิดนึงก็ครับ ก็แค่นี้แหละ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็พี่ๆได้เจอกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปโหลดคลิปออกใหม่ ให้ดีกว่านี้ทีหลังนะครับ ก็แล้วก็ใครจะมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะ อาจจะมีแก้ไขตัวนั้นก็ดีขออภัยด้วยนะครับ อาจจะชัดไม่ชัดหน่อยครับขอโทษครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ